มาดูครับ ช่างทำอะไร เยอะหน่อยเขาแล้ว วิธีใส่ยางเรเดียลครับ ให้มันติดขอบ นี่อุปกรณ์
เอามาถิ่มไว้ เอามา เออ ไปกวดเปลือกไม้ลงจากหาง เดี๋ยวลากหางออกมา เอามาถิ่มไว้ตาม
ใส่อีกบ่นี่ ใส่อีกบ่เส้นหนึ่ง ใส่อีกบ่เส้นหนึ่ง เนี่ยว่าสิเบิ่งใหม่แหม โอ้ย บ่หันมันฟึบไวโพด
เสียบไปแล้วนี่ก็จะออกมา
ครับ ก็เอากรองมาเป่านะครับ เตรียมตัวจะไปสุรินทร์ต่อ โอ้ กรองอีกหนึ่งลูกครับ กรองสำรองนะครับ แล้วก็กลับมาเอาเสื้อผ้าครับ วันนี้หยุดงาน โอเคครับ ก็ให้ดูแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ